จากเจนนี่ไหม
เจนนี่
น้องไอ้น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ะ
เนี่ยอีกหนึ่งคนนะ
ที่ไม่ชอบ
ใช่ จริง
จี้ใจไปอีก ยิวและเจนนี่โพสต์แล้ว หลังเจ๊แมนลั่นไม่ชอบเจนนี่ พร้อมกับเผยเหตุผล จากกรณีเจ๊แมนสุราษฎร์ที่กำลังโด่งดัง หลังมาออกรายการโหนกระแสปะทะฝีปากกับเชฟอ้อย ปมดราม่าแฟรนไชส์ล่าสุดมีคลิปที่เจ๊แมนไปออกไลฟ์กับแบรนด์ดัง พร้อมทั้งพูดทีเล่นทีจริง ติดคำๆว่าไม่ชอบเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แถมบอกว่าหิวแสง ก่อนจะยอมรับแบบติดตลกอีกว่าเป็นคนไม่ชอบใครอยู่แล้ว ขณะที่ยิวค่ะได้ออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊กว่าสมัยนี้การด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเพื่อเอาคอนเทนต์มันกลายเป็นเรื่องน่าชื่นชมไปแล้วเหรอครับ คนที่โดนด่าเขาไม่ได้รู้สึกดี และไม่ตลกด้วยเลยสักนิดนะครับ เกลียดกันจริงเขาไม่พูดถึงกัน พูดจากใจเหมือนกัน และยังคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่าการกระทำและคำพูดโคตรจะน่าเกลียดเลยครับ ไม่เห็นตลกเลยสักนิด ด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้โพสต์ภาษาใต้ด้วยว่า หนึ่งวันพันเรื่องราว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น น่าเห็นดูนี้ ขณะที่พี่สาวของยิวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจว่า เอาใจไปวางไว้ที่ควรวาง วางไว้ในที่ที่เราจะมีความสุข ซึ่งด้านสาวเจนนี่ก็ตอบกลับว่าชอบดิ่งตอนดึก เฮ้อ ว่าจะไม่คิดแล้วค่ะ แต่วันนี้หลายเรื่องจริงๆ รวมทั้งน้องๆเพื่อนๆและแฟนคลับค่ะร่วมส่งกำลังใจกันรัวๆ ต่างบอกว่าอย่าใส่ใจค่ะ เราผ่านจุดๆนั้นมาเยอะแล้วนะคนเก่ง เป็นกำลังใจให้นะ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ